สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ ผมจะมาสอนให้ดูเกี่ยวกับ จะให้เราดูหรือเลือกคัดสินค้าที่ ใกล้จะหมดเวลานะครับ เพราะสินค้าที่ใกล้จะหมดเวลาเนี่ย หรือว่าแล้วก็เป็นสินค้าที่มีคนบิดแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าเป็นสินค้าที่ขายได้แล้วนะครับใน eBay ฉะนั้นใน eBay สินค้าก็ลักษณะการขายบน eBay มีอยู่ด้วยกัน สอง รูปแบบคือขายแบบ buy now กับแบบประมูล คลิปนี้ผมจะให้ดูสินค้าที่ มีลูกค้าประมูลแล้ว แล้วก็ขายได้แล้วนะครับ ก็เข้ามาที่เว็บไซต์ ebay dot com นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็กดที่ฟังก์ชัน Advanced นะครับ Advanced ด้านขวามือนะครับ กดเข้าไป นะครับ ใน Advanced Search คือการกรอง นะครับ การกรอง ก่อนการที่จะ search จริงๆนะครับ ลงไป โดยปกติแล้ว การ search ลงไปดิบๆเลย ก็จะเจอในสิ่งเจอสินค้าขายดีขึ้นมาในอันดับแรกๆก่อนนะครับ เราอาจจะ เขาเรียกว่าเจอแบบกว้างๆ ยังไม่ ลึกหรือว่ากรองได้มากพอนะครับ การเจอแบบนั้นเนี่ยอาจจะเจอคู่แข่งที่เยอะแล้วก็สินค้า มีเขาเรียกว่ากำไรน้อยหน่อยนะครับ ฉะนั้น ใครที่อยากจะขายสินค้าบน eBay หรืออยากจะได้สินค้า eBay ที่ราคาถูก ผมแนะนำให้เข้ามาใช้ฟังก์ชัน Advanced Search ให้ให้คล่องนะครับ ให้คล่อง ลำดับแรกนะครับ ลำดับแรก เข้ามาที่ Enter Keyword Name ก่อนนะครับ ให้ใส่ Keyword ลงไปที่คุณอยากจะ ขายสินค้านั้นๆ หรืออยากจะไปไปดูไอเดียของสินค้านั้นๆว่าเขาขายอะไรได้นะครับ ใส่ keyword ของประเภทสินค้านั้นลงไปนะครับ เหมือนผมใส่เป็น toy ลงไปนะครับ ใส่ไป ลำดับที่สองนะครับ price นะครับ ราคา ผมอยากให้คุณกำหนดราคาด้วยว่า ราคาที่อยากจะ ให้มาโชว์อันดับที่หนึ่งจนถึงราคาแรกให้เป็นราคาเท่าไหร่นะครับ ราคาแรกให้ไปราคา ถ้าเกิดว่าเราขายเราไม่ระบุราคาลงไป ทาง eBay ก็จะดึงราคาทั้งหมดตั้งแต่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ตั้งแต่ราคา หนึ่ง เหรียญ สอง เหรียญดึงขึ้นมา ฉะนั้นการระบุราคาเราจะได้ไป ไปได้ดูสินค้าที่พอที่จะมีราคาสัก สิบ เหรียญหรือ ยี่สิบ เหรียญตามที่เรากำหนด ซึ่ง ปริมาณของ ราคาพวกนี้ก็อาจจะได้กำไรขึ้นมามากหน่อยนะครับ ระบุราคาลงไป ผมระบุเป็น สิบห้า เหรียญนะครับ ตั้งแต่ สิบห้า เหรียญขึ้นไป จนถึงกี่เหรียญก็ว่าไปนะครับ ส่วนที่สอง ผมจะดูเฉพาะ auction นะครับ ก็คือในส่วนของประมูลนั่นเอง ผมจะดูในส่วนของสินค้าประมูลตั้งแต่ สิบห้า เหรียญขึ้นไปนะครับ ประมูลตั้งแต่ สิบห้า เหรียญขึ้นไป ส่วนที่สาม condition ผมเลือกเป็น new นะครับ สินค้าใหม่ นะครับ สินค้าใหม่ Show Result ตัวนี้สำคัญนะครับ ผมอยากให้คุณเลือกตรงนี้ครับ Number of bid from นะครับ เลือกเป็น หนึ่ง ก็คือหมายความว่า eBay จะไปดึงสินค้าที่มีคนประมูลแล้วตั้งแต่ หนึ่ง bid ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ตรงนี้สำคัญ หมายความว่าอะไรครับ นี่มี หนึ่ง bid ขึ้นไปก็สินค้าชิ้นนั้นมีการขายออกไปแล้วนะครับ ขายออกไปแล้ว คือขายได้แน่นอน ไม่ใช่ขายออกไปแล้ว คือขายได้แน่นอนนะครับ ก็คือมีคนมาประมูล หนึ่ง คน หมายความว่าสินค้าชิ้นนั้นน่ะขายได้แล้วแน่นอนนะครับ ต่อมาครับ Location ก็เลือกเป็น Thailand ได้นะครับ Sort by ครับ เลือกสินค้าที่ใกล้หมดเวลาครับ Time ending soonest นะครับ สินค้าที่ใกล้หมดเวลานะครับ ผมเลือกอะไรไปบ้างนะครับ ย้อนกลับให้ดู หนึ่ง คือ Keyword นะครับ สอง Price นะครับ คือราคาตั้งแต่ สิบห้า เหรียญขึ้นไปนะครับ Format ของการจ่ายเงิน การชำระเงินเป็นแบบ Auction นะครับ คือสินค้าสินค้าที่ประมูล สินค้าที่ประมูล สภาพของสินค้าคือผมเลือกเป็นสินค้าใหม่นะครับ Number of one bid ก็คือสินค้าที่มีคนประมูลแล้วตั้งแต่ หนึ่ง bid ขึ้นไปนะครับ Location สินค้านั้น Location อยู่ Thailand นะครับ Sort by สินค้าที่ Time ending soonest สินค้าใกล้จะหมดเวลานะครับ สินค้าใกล้จะหมดเวลากด Search ครับ ครับ ผลการค้นหาที่เรากรองออกมานะครับ อยู่ด้านบน new number of หนึ่ง bid สิบห้า เหรียญขึ้นไปนี่ครับ location Thailand ผลการค้นหามีอยู่ด้วยกัน สาม ชิ้นด้วยกันนะครับ ชิ้นนี้ครับ สิบสอง bid ราคา หกสิบเก้า เหรียญนะครับ สิบสอง bid เห็นไหมครับ คุณจะเห็นในมุมที่ต่างออกไปจากเดิมๆที่คุณเคย search ฉะนั้นการกรองโดยการใช้ฟังก์ชัน Advanced Search จะทำให้เรามีเขาเรียกว่าอะไร สามารถเห็นสินค้าที่เป็น niche market ได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็สินค้าอะไร จะใกล้จบในช่วงเวลาไหน ก็ส่งผลให้สินค้า ถ้าเกิดคุณเลือกเวลาที่ดีในการจบเนี่ย ส่งผลให้สินค้าของคุณอาจจะขายได้ราคาที่มากขึ้นนะครับ ชิ้นแรกนะครับ ก็เป็น เห็นไหมครับ สิบสอง bid คนขายนะครับ มี feedback แค่ หนึ่ง แต้มนะครับ ก็ขายราคาได้ หกสิบเก้า เหรียญนะครับ นี่คือการกรองนะครับ การกรอง ชิ้นต่อมาครับ ยี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ กับ สิบสองจุดห้าศูนย์ ชิปปิ้งนะครับ สิบสี่ bid นะครับ สิบสี่ bid คนขายมีแต้ม สี่สิบสี่ แต้มนะครับ คนขายคนเดียวกันนะครับ เขาเปิดราคาอีกชิ้นหนึ่งขึ้นมา ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ก็มีคน bid แล้วนะครับ มีคน bid แล้วนะครับ นี่คือขั้นตอนการใช้ฟังก์ชัน Advanced Search แบบเทคนิคการดูสินค้าที่มีคนประมูลและใกล้หมดเวลานะครับ ลอง นำไปใช้ไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ Keyword ก็หามาจากในเว็บไซต์ Keyword to Dominator ได้เลยนะครับ ลองไปประยุกต์และปรับใช้กันดูครับผมสำหรับคลิป เทคนิคการหาสินค้าบน eBay ในกรณีที่ใกล้จะหมดเวลาเนี่ย ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ยังไงเดี๋ยวเจอกันใน คลิปถัดไป ขอบคุณครับผม